สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยเลยนะคะสำหรับวันนี้เอิญมากับรถ TOYOTA ALTIS นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัว Mid นะคะเกียร์ออโต้ได้รถปี สองพันสิบเก้า ด้วยเลขไมล์ตัวรถคันนี้นะคะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะที่สำคัญเฉลี่ยวิ่งต่อปีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานเหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้รถสวยมากราคาดีด้วยนะคะสำหรับราคาเต็มของคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะลูกค้าที่ดูมาจากเอิญในช่องทาง YouTube หรือว่า Facebook นะคะก็ได้ในส่วนของโปรโมชั่นนี้เลยนะคะส่วนลดนะคะลดให้เลย สองหมื่น บาทนะคะเท่ากับว่ารถคันนี้จะราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะรถสวยไมล์น้อยสีหายากนะคะสนใจคันนี้นัดมาดูรถได้ที่เสรีไทยเจ็ดสิบมีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นสามารถโทรสอบถามเอิญได้นะคะผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์มาหาเอิญเบอร์โทรนี้ได้เลยนะเดี๋ยวเอิญจะพามาดู body ภายนอกภายในตัวรถกันนะคะก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะในคลิปเลยเดี๋ยวอัปเดตให้ชมกันไปดูคลิปกัน บอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากๆเลยนะคะเป็นรถไฮบริดประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะคะตัว Mid ด้วยนะคะคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้ภายนอกตัวรถได้เป็นสีเทานะคะออกสีครามฟ้าแบบนี้เลยมาพร้อมกับไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยกระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะโลโก้ตรงกลางของตัวรถนะคะก็จะเป็นโลโก้ที่มีสัญลักษณ์นะคะเฉพาะก็คือสีฟ้านั่นเองก็คือทำให้เห็นได้เลยว่ารถคันนี้เป็นไฮบริดนั่นเองนี่สวยมากไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่ชำรุดนะคะมาพร้อมกับล้อแม็กที่จะได้หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยล้อแม็กของตัวรถเป็นแม็กขอบสิบหกนะคะน็อตเดิมๆแบบนี้นะคะสวยๆโลโก้ด้านข้างเป็นของไฮบริดด้วยไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะมาพร้อมกระจกต่างๆที่บอกเลยว่าเดิมๆของ Toyota เลยนะนี่กระจกเดิมนะคะกระจกเดิมรายละเอียดต่างๆเดิมๆแบบนี้เลยเรามาดูไฟด้านท้ายกันบ้างโฉบเฉี่ยวมากนะคะเพราะว่าไฟด้านท้ายของโฉมนี้ได้เป็น แอล อี ดี แล้วนะคะพร้อมกับตัวโลโก้ Corolla Altis มีที่คาดฝาท้ายเป็นโครเมียมด้วยมีเซ็นเซอร์ที่ถอยได้สองจุดมีไฟทับทิมคู่หลังให้นะคะด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะเขาก็จะมีกล้องมาให้เรียบร้อยเลยสามารถกดเปิดนะคะจากตัวนี้ได้แล้วก็มีกล้องให้เรียบร้อยเช่นกันเรามาดูนะคะรายละเอียดต่างๆของตัวฝากระโปรงกันบ้างหัวน็อตนะคะเดิมๆแบบนี้เลยนะไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดนะคะรายละเอียดโครงสร้างต่างๆเม็ดอาร์คนะคะก็ยังอยู่ครบเลย สวยๆเดิมๆ นี่เม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะ ไม่มีไขไม่มีถอด มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย ที่สำคัญพื้นที่ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ สี่ ใบเลยนะ สวยมาก กว้างมาก นั่งสบายภายในดี นี่เลย แนะนำนะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ เขาก็จะมียางอะไหล่มาให้ เครื่องมือแม่แรงนะคะ ให้มาครบเลย นี่ รายละเอียดด้านหลังสวยมาก ไม่ช้ำเลยนะคะ และที่สำคัญของเอิญนะคะ รับประกันโครงสร้างให้ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนรถถูกกฎหมายนะคะ ทุกคันที่มีในเต็นท์เลยนะคะ สวยมากคันนี้สีเขาสวยมีตัวไล่ฝ้าด้านท้ายไฟเบรกดวงที่สามด้านในของตัวรถนะคะ เรามาดูด้านในของด้านหลังกันบ้าง นี่ด้านข้างของตัวรถนะคะ นี่อุปกรณ์ต่างๆ ตัวนี้เขาจะนิ่มนะคะ ช่วยในการการกระแทกได้ค่อนข้างที่จะดีถือว่าเป็น safety ได้โอเคมากเลยนะ ตัวนี้เขาก็จะมาพนักอิงไหล่เป็นหนังเดินด้ายตะเข็บสีขาวเลย ด้านในของตัวรถมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ทั้งสองจุดเลยนะคะ มีในส่วนของตัวเบาะนะคะ พนักอิงด้านข้าง ที่วางแก้วก็มีให้เรียบร้อยเลยนะ สวยมาก นั่งสบายพื้นที่กว้างขวางที่สำคัญไม่ต้องกังวลกลัวร้อนใดๆ เพราะว่ามีแอร์หลังให้เลยนะคะคันนี้ นี่สวยจริง จึงเลยให้อุปกรณ์มาครบมาก เรามาดูนะคะฝั่งคนขับกันบ้าง นี่ อันนี้นะคะก็จะมีเป็นกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ฝั่งอื่นจะยังไม่ใช่ออโต้และมีตัวล็อกเด็กมาให้ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับรายละเอียดต่างๆ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หนึ่งฝั่งสามารถที่จะรับสายวางสายเพิ่มเสียงได้เลย ตัวเบาะของคันนี้เป็นทรงสปอร์ตเลยนะคะ ฝั่งด้านหน้าคนนั่งบอกเลยว่าดูดีมากๆ ที่สำคัญได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคนขับด้วยเลย นี่ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูกันนะคะ เหยียบเบรกแล้วก็กดตัวปุ่ม power บอกเลยว่าไฮบริดอะข้อดีคือรถเขาเงียบมากๆ เงียบจริงๆนะคะ ใครที่แบบว่าชอบรถที่แบบ เงียบแนะนำเลยคันนี้ สำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตร เฉลี่ยวิ่งต่อปีนะคะ เอิญกดเครื่องคิดเลขมาให้เรียบร้อยนะคะ อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ เป็นรถที่ใช้งาน เพราะว่ารถคันนี้นะคะ ที่ได้มาบอกเลยว่ารถสวย นี่ สวยจริงนะคะ มาพร้อมจอทัชสกรีนนะคะ คันนี้ มีจอทัชสกรีน มีปุ่มเมนูนะคะ เครื่องเสียงโทรศัพท์แอปต่างๆนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยเลย นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ได้รถเกียร์ออโต้นะคะ อ่า เกียร์ออโต้ แล้วก็แอร์ปรับออโต้ด้วย เกียร์เป็นถุงแบบนี้นะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ถอยทำงานปกติดี แอร์เย็นนะคะ นี่เลย แอร์เย็น ตัวแอร์เขาสามารถที่จะปรับได้ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco นะคะ อ่า แล้วก็ตัวไล่ฝ้านะคะ มีมาให้ ปุ่มปิดแอร์นะคะ หรือว่าจะตั้งแอร์นะคะ เป็นแบบออโต้ก็ได้ แล้วก็ตัวที่ปรับนะคะ ก็สามารถที่จะปรับลงเท้าได้ ปรับลงในส่วนของ ตัวเต็มๆก็ได้นะคะ ตัวพัดลมนะคะ จะเป็นแบบหมุนแบบนี้เลย นี่สะดวกมาก ใช้งานง่าย ดูดีด้วย ภายในของคันนี้ได้เป็นเกียร์ถุงด้วยนะคะ และที่สำคัญเบรกมือไม่ต้องงัดขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นแบบกดปุ่มแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าดูดีมาก ยิ่งที่สำคัญนะคะ ตัวเบาะเขาไม่ช้ำเลยนะ เนี่ย เบาะไม่ช้ำ ไม่ยุบไม่ย้วย มาร์กต่างๆก็ยังอยู่ นี่ถัดมาด้านบนนะคะ เราก็จะมีไฟส่องแผนที่ด้วย เพดานไม่มียันใดๆ ที่อิงแดดนะคะ ไฟด้วยนะ อันนี้จะมีไฟสีนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าดูละมุนมาก เป็นออโต้นะคะ ปิดเปิดตาม เราปิดและเปิดเองนะคะ อ่ะ แจ้งราคากันอีกทีนึงก่อนนะคะ ราคาหน้าป้ายจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าพี่คนไหนที่ดูคันนี้มากับเอิญนะคะ เอาราคาโปรโมชั่นไปเลยอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ บอกเลยได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดด้วยเกียร์ออโต้ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ได้รถปี สองพันสิบเก้า สีเทาแบบนี้ไปใช้งานเลยด้วย สวยไม่น้อย ราคาดี คอนโซลต่างๆ ไม่มีคราบกาวใดๆนะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว safety ที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีถุงลมนิรภัยนะคะ ให้มาด้วยด้านหน้า คู่หน้าเลยนะคะ ก็จะเป็นด้านบนแบบนี้เลย มีแอร์แบ็กนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ ด้านหลังของตัวรถก็จะมีแอร์แบ็กเช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ให้แอร์แบ็กมาครบเลย รักษาความปลอดภัยได้ดีมากๆ นี่ สำเนารถนะคะ ให้ดูกันเอกสารสำเนารถนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สิบเก้า แท้เลยนะคะ จดทะเบียนรถเป็นสีเทานะคะ มาพร้อมเลขไมล์นะคะอ่าไม่ได้ระบุเลขไมล์ คันนี้เป็นเชื้อเพลิงนะคะ เบนซินไฟฟ้า เป็นรถมือเดียวเลยนะคะ เป็นรถบริษัทนะคะอ่ะก็จะประมาณนี้เลย ใครที่กำลังตามหาโฉมนี้อยู่ อยากใช้งานอยากมาดูตัวรถจริง อยากมาทดลองขับนะคะ โทรหาเอิญได้มานัดหมายได้ โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์โทรนี้ได้นะคะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดแล้วก็รูปภาพเพิ่มเติมให้นะคะ อยากนัดมาดูรถวันไหนก็เปิดนะคะ เก้าโมงจนถึงหกโมงเย็นด้วย สวยๆแบบนี้อยากรู้ไหมว่า ค่างวดเท่าไหร่ ค่างวดของคันนี้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลูกค้าที่มีรายได้ สอง เท่าของค่างวด รายได้อยู่ประมาณ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวแบบไม่ต้องค้ำได้เลย ถ้าในกรณีเป็นพนักงานบริษัทใช้สลิปเงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือนนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นอาชีพค้าขายนะคะ ก็อาจจะเป็นสัญญาเช่าที่นะคะ หรือว่าจะเป็นเอกสารเพิ่มเติมบิลซื้อของอะไรอย่างเงี้ย หรืออยากจะมาโทรปรึกษาเครดิตก่อนว่าคันนี้ไปได้ไหม ถ้าไปไม่ได้ก็จะมีคันอื่นให้เลือกมากมายเลยนะคะ แต่เงื่อนไขของคันนี้บอกเลยว่ารถสวย ไมล์น้อยเกรด A เลย อ่ะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเอิญพาไปชมห้องเครื่องยนต์ของคันนี้กันบ้างดีกว่าไปชมกัน พามาชมห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์เดิมๆ มาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ หัวใจของตัวรถของคันนี้นะคะก็คือความนะคะที่ห้องเครื่องคือไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมใดๆนะคะที่สำคัญน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดแบบนี้เลย มีแผ่นกันความร้อนมาให้อยู่ครบนะคะ สติกเกอร์ รายละเอียดต่างๆ มอกนะคะคำเตือนต่างๆ ก็ยังอยู่ที่สำคัญไปกว่านั้นนี่เลยค่ะทุกคนโตโยต้านะคะผนึกไว้ด้านฝากระโปรงเลย ให้การันตีว่ารถโครงสร้างเดิม สวยไม่ช้ำรับประกันโครงสร้างให้อีกว่าไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนนะคะ รถถูกกฎหมายโอนได้ทุกคันนะ สนใจ นี่เลย มาดูตัวรถจริงบอกเลยว่าจะได้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนมากกว่าในคลิปแน่นอนนะคะ สำหรับพี่คนไหนที่กำลังสนใจคันนี้นะคะ ย้ำราคากันอีกทีหนึ่งนะคะ ราคาหน้าป้ายจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้อยากนั้นมาดูรถตัวจริงนะคะ รับส่วนลดโปรโมชั่นไปเลยนะคะ เหลืออยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ใครที่สนใจโทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์มาหาเอิญเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันมีไฟแนนซ์รองรับให้ ทุกจังหวัดเลยนะ ใครที่สนใจก็จองออกรถนะคะเพียง หนึ่งพัน บาท และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ถ้าเกิดจัดไม่ผ่านไม่มียึดมัดจำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สนใจคันนี้โทรหาเอิญผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์มาหาเอิญเบอร์โทรนี้ได้เลย สนใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ไว้เจอกันสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ